ต่อไป นโมวรชัยการกุลถามผู้รู้ครับ จำเป็นไหมครับว่า ตัวที่มีลายเขียวหรือน้ำเงินคือชะโดครอก หรือไม่เสมอไป ก็จริงๆเมื่อขึ้นลายอะครับ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์เขาก็จะลายก็จะเปลี่ยนก็คือโทนออกเขียว ออกฟ้าหรือบางทีลายมีแซมดำ ก็ประมาณนั้น ซึ่งไปเกี่ยวพันกับของ เดี๋ยวนะณพงษ์พานพงษ์ณพงษ์ก็ได้ลงไปแล้วที่บอกว่าขอดูรูปนักตกปลารูปชะโดต่าง ว่าในแหล่งนั้นๆแหล่งต่างๆเป็นลายแบบไหน ปลาครอกเนี่ย จะอธิบายอย่างหนึ่งครับ วัฏจักรของเขา ในช่วงที่เขาจับคู่เขาจะประมาณแบบเขียวเหมือนปลากัดเลยแหละ แต่พอแล้วท้องออกจะมีดำด้วยแต่พอเริ่มมีครอก มีลูกสีท้องก็จะเปลี่ยนไปสีหลังก็จะขับขึ้นมา แต่เมื่อเลี้ยงลูกไปในระยะหนึ่งมีลูกออกมาแล้ว ทางภาคเหนือที่ผมเจอส่วนใหญ่จะมีเหลือบสีฟ้า เวลาที่อยู่ในน้ำเราจะมองเห็นมีเหลือบอะเหลือบสีของหลังเขาเป็นสีฟ้าด้วยซึ่งเป็นความสวยที่บอกว่าที่ตั้งใจเจอมานะครับ ปลาสายเหนือสวยที่สุด ส่วนสายทาง โซนของเขื่อนศรีเขื่อนเขาแหลมจะเป็นเหลือบดำ อีสานกลางและตะวันออก สีก็จะเป็นสีออกเป็นสีเหมือนปลากัด เหลือบดำไม่ค่อยเห็น อารมณ์เหมือน เพื่อนๆนึกออกว่า เราหน้าตาแบบเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยเอ้ยคนเหนือส่วนใหญ่แล้วคนเหนือก็หน้าตาออกผิวพรรณประมาณนี้ คนใต้หน้าตาผิวพรรณประมาณนี้ คนกลางภาคกลางหน้าตาประมาณนี้อีสานตะวันออกหน้าตาประมาณนี้เหมือนกันครับ ชะโดก็เป็นเหมือนกัน แล้วก็ที่บอกที่เขาถามคือจำเป็นว่าชะโดครอกจำเป็นครับ เพราะนี่คือฤดูกาล เมื่อโต ก็จะ บ่งบอกถึงอายุของเขา เหมือนเราเหมือนคน อีกอย่างหนึ่งเหมือนคนว่าทำไม เด็กถึงไม่มีหนวด ก็เพราะเขายังเด็กเขาอาจจะตัวโตแต่เขายังเด็ก ทำไมผู้ชายตัวเล็กๆแต่มีหนวด อ๋อเขาโตแล้ว นั่นคือสิ่งบ่งบอกครับชะโดสีคือตัวบ่งบอกเขาว่า เขาคืออายุขนาดไหน มั่นใจว่าคนที่ยังไม่เคยตกก็จะไม่เคยบอกปลาครอกที่เป็นสีน้ำตาลแบบลายที่เราเรียกว่าลาย ตั้งกา ไอแตงไทย เม็ดพริกแตงไทยไอ้ป๊อก ปลาจอนไอ้ผู้ ไอ้คลอกอะไรพวกนี้มันก็จะเวียน อันนี้ ก็คือเป็นเรื่องเดิมแต่ว่า คำถามใหม่ ย้ำเพื่อให้เราได้จำได้ ประเด็นนี้ผ่านนะครับ ของนโมวรชัยการกุลตอบให้แล้วนะครับ